สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ มากินตำปลานำกันนะครับ ตำปลาแซ่บๆครับ นะครับ ตำปลาแซ่บๆมีข้าวปุ้น มาพร้อมนะครับ <coughs> มาซิมมึงครับ อ่า แซ่บปานใดสำหรับร้านนี้เนาะ โอ้อากาศร้อนครับ เหงื่อแตกจดๆเลยครับมา ลงมือเลยครับพี่น้อง อากาศร้อนๆ กินส้มนะครับ กินส้มแบบนี้แซ่บครับ มา อืม ออกเข้มจักหน่อยนะครับ หน้าฮ้อนแบบนี้ กินตำปลา คลายฮ้อนนะครับ แซ่บ คิดอยากแต่ส้มเด้เวลาอากาศมันร้อนแบบนี้นะครับเนาะ เลยครับมาเบิ่งกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมแน่ด้วยครับทางช่อง YouTube คนศรีสะเกษปันธวัฒน์วงแสงนะครับ หรือจะเป็นอ่า Facebook ประธานเกณฑ์นะครับเนาะนะครับ ผมเล่นแพลตฟอร์มของโปรไฟล์เนาะ อากาศร้อนครับ จักสิไปนั่งทางไหนนะครับเนาะร้อนอีหลีครับ อยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษอำเภอน้ำเกลี้ยงตำบลเขินนะครับ ร้อนแห้งครับ เขือเทศ ร้อนได้ก็ต้องสู้นะครับสำหรับผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่สู้ก็บ่ได้อยู่ได้กินนะครับ ก็ต้องดิ้นรนต่อไปนะครับ แต่ว่าอากาศ แบบแดดแบบนี้ผมก็บ่แนะนำ บ่แนะนำแบบให้ไปออกแดดเฮ็ดงานกลางแดดหลายนะครับ ใส่มือนี่ถือครับ ผมขี้คร้านหาแนวตั้งเลยนะกินแบบง่ายๆแบบนี้แหละ บ่ลองอีหยังมากมายแล้วครับ ถ่ายคลิปแบบง่ายๆง่ายสุดแหละครับ เราบ่ลองไปเฮ็ด มันยุ่งยากหลายขั้นตอนเจ้าของนะครับ เดี๋ยวคำมีอีหยังแบบ ที่แบบหาอยู่หากินตามแบบอีสานบ้านเฮาแล้วผมจะไปหาถ่ายมาให้เบิ่ง ว่าตอนนี้ยังแล้งอยู่ครับยังบ่ฮู้จักสิไปหาถ่ายหยังแนวอยู่แนวกินในทุ่งไร่ทุ่งนานะครับในป่าในดง ก็แล้งอีหลีครับ ติดตามผมไว้กันแล้วกันนะครับเนาะ อืมออกเข้มนิดหน่อยนะครับ เล็กน้อยก็หลายเติบอยู่ หย่อยใส่แขนละ มะนาว เปรี้ยวครับ เอ้ย ยำบ่แหลกครับแป้วเหี่ยว ตำปลานะครับเนี่ย เออ น้องแกนกินข้าว <laughs> หลานหน่อยมาถามนอนเพิ่งตื่น เผ็ดครับ ครับ หมด หมดเกลี้ยงแล้วครับ โอ้เผ็ดครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ หมดขอรอด้วยครับเนาะ สวัสดีครับ